เฮ้ย ปกติไม่ออกมาแก้ตัวแบบนี้นะแต่ไม่ชอบจริง เหนื่อยเว้ย ผมเนี่ย มานั่งอ่านอ่านดูคลิป ผมมาไลฟ์แค่สองนาทีนะวันนี้ผมบอกก่อน โอ้ยไม่ใช่กาโตะเว้ย ผมมาไลฟ์แค่สองนาทีนะผมบอกก่อนผมไม่ได้เป็นคนชอบแก้ตัวนะ แต่ผมอ่านแล้วผมรับไม่ได้ เป็นพันคอมเมนต์เลยใครหาว่าผมตอนไปรับอ่ะ แล้วผมไหว้สวย no step by step พวกคุณไม่รู้เหรอ ไหว้สวยกลัวก็แย่แล้ว ฟังดีๆนะ ไปตัดเปรียบเทียบกันได้เลยนะแล้วดูใหม่ ดูการขยับตัวผมใหม่นี่ โอ้โหแย่แล้ว คนอย่างผม ไหว้สวยพวกคุณคิดอะไรกันอยู่ นี่ นี่ คดีเยอะ เขาเดินมาผมไม่ได้ไหว้ step by step เราสายตาเราไวคุณไปตัดเปรียบเทียบกันเลยนี่ ไหว้ก็แย่แล้ว บล็อกบล็อกเมื่อวานเนี่ยคือ ไม่ได้ไหว้ พอกามินเดินเข้ามา บล็อกบล็อก คือแบบมือมันต้องพร้อมไม่ใช่โอ้โหเดินไปบล็อกมาทำไงเออนี่ พอเขาขยับเราเห็นเขาขยับ เราเขาขยับเท้านี้มาเราก็ต้องขยับถอยพอเราขยับถอยปุ๊บไม่ได้จะไหว้ โอ้โห ไปตัดเปรียบเทียบเลยไม่ได้จะไหว้ผมนี่ step ไวตามความจริงผมทำให้ดู ตึ๊บ เจอปุ๊บ เหมือนจริงนะเหมือนจริงนะ แล้วถ้าเขายังต่อ เข้าใจป่ะ?